ฟาดใคร ฟาดใคร ฟาดกูนี่แหละ เกงเกลือเล็กแซ่บเลยอุ้ยอุ้ย ปึ๊บ ฟาด เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา ดูครับ มันไม่กลัวกลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูครับ จะได้รถปิกอัพแล้ว เฮ้ย มันไม่กล้าชนเหล็กนะเพราะว่า เหล็กเรามีหนามอ๋อจะขอหญ้าเหรอ คุณจะขอหญ้าเหรอ จุดประสงค์คือแค่ต้องการหญ้าแค่นั้นเอง อ๋อฝั่งนู้นเขาสแลมไว้แล้ว เฮ้ยเห็นเจ้าเสือแล้วว่าไง ออกได้ไหม นาทีระทึก เฮ้ย ประจันหน้าแล้วครับ เมื่อวานทำได้ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวานหลุดคอครั้งหนึ่ง เฮ้ยโอ้ยหนีก่อน เฮ้ยหนีก่อน เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย เฮ้ยเสือเหรอเสือก็เสือ วันนี้ไม่ยอมวันนี้ไม่ยอม วันนี้ฉันไม่ยอม วันนี้ฉันไม่ยอมเธอเพราะว่าน้ำมันฉันออกเยอะแล้ว นั่งจ้องหน้ากันแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาดิเฮ้ย ตอนนี้ลืมหมดแล้วครับ ลืมหมดแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว ลืมหมดแล้ว ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับพี่น้องลืมหมดแล้ว บวกอย่างเดียวใส่เดียวได้หมดอุ้ยดันแล้วครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดสุดยอด ไม่หักหรอกแซงเลย
งัดแบบน่ารัก
บ่ได้งานแห้ง
งานแห้งรู้เลยว่าบอกกล้าปะทะ
ตั้งแต่ตั้งแต่มีมีปูนนี่รู้สึกว่าจะเป็นช้างด่าง <laughs> คนหายหมดนะพี่น้อง เฮ้ยเอาละครับเสียงว่าไงอุ้ยอุ้ยอาซีบละไกบละกะอาซีบละไกบละกะเฮ้ย เฮ้ย ครับ อาซีบละไกบละกะ เฮ้ย เอาไง มันจะไปไล่รถสิบสองล้อครับ ดูครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับเฮ้ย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 เอาแล้วครับ จะฟาดใคร ฟาดใคร ฟาดกูนี่แหละ <laughs> โอ้ยกลัวกลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลอนหลอน หลอน เฮ้ยอุปกรณ์เราเยอะครับ พี่น้อง เอ้ยแซมตะเกงเกลือเล็กแซมเอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ดูครับโอ้โหดูความเกี้ยวกาด เอ้ยอุ้ย มะหลบพี่ เมื่อวานปกติใช่ไหม
รู้ตามคุณไม่ได้แน่นไหม
ฮะ
ดูตัวหน้าผมไหม
ตัวไหน
หน้า
อือเจ็บเจ็บ เออ
แอม
ได้ยินเสียงแล้วเอ้ยเสียงใครวะ เอาละครับ ปึ๊บ ฟาดฟู ดูครับเอากลับมา ลองไปเอาหญ้ามาให้ดิเป็นไงวะ เออ โมโหหญ้าอุ้ยดูครับอุ้ยดูชนอุ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาเอา ดูครับ <laughs> มันไม่กลัวกลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตีคิงหรอกไม่ตีคิงหรอก
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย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 เสานี้ทำไมมันไม่ตีคิงวะ
สุดยอดเลยว่ะ
เออ นี่นะครับความบ้าพลังของ เอ่อช้างครับ
อันนี้ไม่ชอบหรอ
เออฝั่งนี้ไม่ชนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้น้ำน้ำน้ำ ฝั่งนี้มีน้ำ เฮ้ยว่าไง เออ นะครับหาเจ้าของนะครับ เอ็งเป็นเจ้าของเราเหรอ เราไม่สนเราบิดหมด เออ พลังเขานี่เต็มเปี่ยมนะครับ ตอนแรกก็อย่างนี้แหละพอนานๆไปก็ อยู่ตัวครับพี่น้อง นะครับนานๆไปเขาก็อยู่ตัวเอง
โอเลี้ยงนี่กาแฟเนาะ
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอ้ เอา
โอเลี้ยงกาแฟเนาะว่าทางแต่โดนๆแล้ว
ใหญ่มันก็
ไปแล้วครับเอายาให้แล้วครับ โอ้เป็นตะขายของดีจังวะ
ยุ่งเลย ยุ่งดีนะ
นี่แล้วอยู่นี่แล้ว อุ้ย
นั่นแหละ
โวยวายแล้วครับ
ยังประกาศต้นเลย
น้ำดี
ก็หันมามักทาหันเลยว่ะ
ท่าไหน
ทาโกงดักยัดเลย
ไปไปเอามาอยู่โยนของเขาอยู่ไหมไปไปเลย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ไป เอาสวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับ เออ ไปเอาหญ้าให้ก็แซมบอกไปเอาหญ้าให้ก็หมดเรื่องแล้วไม่มีอะไรแล้ว เออ หาหญ้ามา
รถรถอะหายเลย
อันนี้คือ อารมณ์ลึกๆข้างในของเขานะ เพิ่มขึ้นมาครับ
อันนี้ของมึงปะ
เอาไอโอเลี้ยง ห้าสิบเท่านะเขาว่า ห้าสิบเท่า
มึงเธอบังโหลดมึงนั่งอยู่สื่อโยนเลย
หืม
นั่งอยู่ผุนโยนเลยโยนหยาเลยโยน
นั่งอยู่ใส่
ต้องขายของอ่ะ
อันตัวใครดี
ชอบ
คุณวันนี้คือเข้าไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่เช้าเข้าได้อยู่ครับ
ฮะ
แล้วก็ไปทะเลาะกันอยู่ข้างหน้า
เราเอาเมื่อเช้าเข้าได้อยู่
เมื่อเช้าเอางาเข้ากลางดันผมอย่างเงี้ย
อืม
มือผมก็อืมตกใจหมดเลย
อืม
มือก็ อีกประมาณสองนึงจะถึงผม
อืม โอ้
แต่ว่าผมไม่หอกอยู่
อืม
หอกผมก็คือนี่ไงเต็มเลย
ไหน
นี่ไงเหล็กนี่ ทำทำอะไรผมไม่ได้หรอกถ้าผมไม่ประมาทนะแค่เข้าไปใกล้
อืม อืม นู่นแหละพี่น้องเดือนกุมภาปีหน้า
ๆดูพามนี่นะ
กุมภาปีหน้า ค่อยเจอกัน โซ่เสื้อแล้วก็เช็คเรียบร้อยนะครับเช็คดีแล้ว
เรียบร้อย
นะฮะ ก็ เอ่อ นี่แหละอ้อมแสลมไว้นะครับไม่ให้คนเข้าใกล้ ง่ายๆ
มาแล้วคนแบกเยอะ
เอาเอาให้วะ นู่นเลยวะ
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับเร็ว
เดี๋ยวยางมายางมายางตามมา
ไปก็พอตามไป
มันอยู่นี่มันอยู่ในของ
อืมไปเจ้า
บ่บ่บ่ใกล้เขา
ฮะ
บ่ใกล้บ่ใกล้คน รีบแม่น
วีแมนจากหัวเขามันวีวีแมน เห็นหรอบ่ อืม วีแมนเนาะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เราจะมาถ่ายดูเรื่อยครับพี่น้อง